Planes you discovered are part of a massive order for ordnance and vehicles, including next-generation aircraft. The order was placed by Edward Page, who we believe was acting as a proxy for Tong and K P R. General Popovich, Edward Page, General Tong. These three men have killed thousands of Americans, and they're not finished. Phantom Unit will be deployed to Pakistan to secure intel about their next target. This is an unsanctioned military action in a foreign country. Do whatever it takes to prevent another attack on American soil.
Phantom Unit, we're approaching the village of Godal.
เปิดมานี่เจออาวุธหนักเลยเนี่ย มาครับ อยู่คอปเตอร์อย่างนี้เราก็ต้องกาดดิแล้ว ยิงอยู่ไหนวะฮะ เปิดมานี่ใช้อาวุธหนักก็โอ้โหถังน้ำมัน ของชอบอือหือ ของชอบถังน้ำมัน ไหนเยอะรถมา กาดแม่งทั้งรถเนี่ยแหละมาทำไมรถเนี่ยฮะ ยิงเหรอยิงเหรอ ยิงเหรอ โอเคโอ้ยส่งวิดไฟ ยิงเหรอวิดไฟวิดไฟทำไมมันยิงไม่โดนวะฮะ ยิงไม่เยอะยิงไม่เยอะเออ ยิงวิดไฟไม่โดนวะฮะ ดีขึ้นย้ายไปแล้วมันมาอีกแล้ววิดไฟ โอ้แหลก และแหลกโอ้ยหลบทันเนี่ยนี่ถ้าไม่ขับรถหลบเอ้ย เกิดอะไรครับโอ้โห ไม่มีถังน้ำมันให้ยิงแล้วเหรอ ยิงอยู่บนนู้น รถเนี่ยไม่ต้องคงไม่ต้องใช้อะไร พังไว้ให้หมดเดี๋ยว เซฟวิ่งแล้ว มาตรงไหนครับ ลงแล้วเหรอ ลงแล้วเหรอไม่ยังไม่สะใจเลยอย่าอย่าเพิ่งลงนะกำลังสะใจอยู่เลย โอเค ไหนวะมีแม่น้ำยิงยิงนี่แบบ มาทำไม รถเนี่ยเนี่ยมาทำไมเนี่ย มาทำไมเนี่ย มา มาทำไม มาทำไมเฮ้ย ยิงให้พังให้หมด โอ้อ่ะอ่ะเฮ้ย มาครับเมื่อกี้แบบโดนเครื่องบินยิงไปหน่อยเนี่ยก็ตอนนี้ก็มึนหัวอยู่นะครับ มึนหัวจริงๆบอกเลยตอนเนี้ย อาจจะแบบแคสไม่สนุกก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคืออยากเล่นให้มันจบๆไป <laughs> ค้างมาหลายอาทิตย์แล้วเนี่ย หลายอาทิตย์แล้วไม่ไม่จบสักทีครับเราก็เลยอยากแบบ อยากจะแคสให้จบบ้างครับ ไอ้ยิงแม่งยิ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 งอืม อยู่นี่กันฮะ ยิงรถก่อนนะยิงรถก่อน คนเอาไว้ที่หลัง ทำไมไม่ระเบิดวะฮะ ฮะ โอเคเซฟวิ่งอีกแล้ว โหแล้วดู <laughs> ดูกระสุน เก้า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 นี่แบบจะเอาไม่ให้หมดเลยใช่ไหมครับ ยิงน้ำนี่น้ำจะกระจายปะ ไม่กระจายเนี่ย โหรถมารถ รถ รถไม่ต้องเอาไว้ ไม่ต้องเอาไว้ ระบงระเบิดแม่งให้หมดครับ โอเคเคลียร์เคลียร์นะครับ ข้างในข้างบนข้างบน ถังน้ำมันถังน้ำมันเนี่ยเอ๊ะ โอ้โอ้โอ้ยโดนเยอะโดนเยอะ ถังน้ำมันถังน้ำมันอืมหน้าแดง ถังน้ำมันถังน้ำมัน อ้าว อ้าวกำ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงยิงถังน้ำมัน ไม่ต้องเอาแล้วไม่ต้องเอาแล้วไม่ต้องยิงถังน้ำมัน อุ้ยวิสัยไหนวะ อ๋ออยู่นู่น กลับมาเร็ววิสัยมา อ้าวกำเอ้ยไปดิมันยิงวิสัยหนีไม่ได้ ไอ้มาอีกแล้วไอ้บ้าวิสัยโอ้ ไอ้ตัววิสัยตายแล้วครับใครไม่ยิงวะเฮ้ เร็ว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 กระสุนกระสุน กระสุนโอเค หมดยังหมดเถอะ โอเคครับลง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  ตรงนี้เคลียร์แล้วนะครับ อาร์ พี จี อาร์ พี จี ไหนล่ะ อาร์ พี จี ไม่เห็นมีสักตัว อาร์ พี จี อาร์ พี จี เนี่ยยิงรถแม่งเลย ไหนว่า อาร์ พี จี บอก อาร์ พี จี ยังไม่หมดอีก หลังรถเหรอฮะ ไหนครับบอก อาร์ พี จี ไม่เห็นมีสักตัวเลย อาร์ พี จี หรือว่าเรายิงถล่ม <laughs> ปืนหนักมันต้องยิงถล่มนะครับ <coughs> โอเคโอ้โหตรงนี้เยอะมาก ถังน้ำมงถังน้ำมันเนี่ยเอาไว้ทำไมเนี่ย รถรถ รถมามาระเบิดนั่นแหละ ต้องใช้รถให้เป็นเป็นประโยชน์แบบ โอเค เคลียร์เรียบร้อย โอเคครับ ลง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 แล้วเหรอ ลงแล้วหรือ ลงแล้วบืออ๋อลอดใต้สะพานเนี่ย มันจะลอดทำไมบินข้ามนี่ก็จบแล้วอ๋อยิงสะพานทิ้ง โอเคอือ ไม่ต้องให้คงไม่สะพานนี่ไม่ต้องคงไม่ต้องข้ามไปแล้วครับ โอเค ไปต่อไปต่อ ตบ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 เสียงคอปเตอร์นี่แบบสนั่นมากเลยตบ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  โอเค
Bravo one, hostile output on the far side of that tunnel.
หมดยัง
Bravo one, signal can't get through the tunnel walls. You're right.
อะไรวะเนี่ย
Okay, let's waste these jokers.
อ้าวใครโอ้โหวิดไฟ
Cleared for direct action.
ถังน้ำมัน อืม กาดแม่งเลยครับ มีอีกไหม ถังน้ำมันถังน้ำมันเฮ้ย อาร์ พี จี เหรอ อาร์ พี จี เหรอ ฮะ ไม่ต้องชงไม่ต้องใช้แล้ว อาร์ พี จี ทำไมยิงถังน้ำมันไม่ระเบิดวะ เดี๋ยวมันยิงมาตรงไหนอ๋อใต้ล่าง นี่ โอเค ตรงไหนครับ
Looks like we missed the party.
ใครมันยิงอะไรวะ
Surprise!
ฮะ
Happy birthday.
โอ้นู่นไงมา
This will make it
อ้าวนี่รถพวกเราโอเคครับ
Bravo one.
อ๋อเราต้องไอ้นี่นี่แน่มาทำไม มาทำไม มาทำไม มาระเบิดระเบิด มาก็ต้องระเบิดเนี่ยครับโอ้โหรถเพื่อนเราจะระเบิดอยู่แล้วครับระเบิดด้วยนะ เห็นไฟมันแผลบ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  โอเคตรงนี้เคลียร์แล้ว safe วิ่งแล้วครับ ไปต่อ ตรงนี้สินะ
Carter, we're near the first tower.
นี่ไงเต็มเลยโอ้โห อาร์ พี จี ตรงนั้น เห็นเห็น
Target eliminated.
ลงรถนี่ไม่ต้องชงไม่ต้องใช้แล้ว อืม
Enemy down.
ไอ้รถบ้าดิยิงแม่งไอ้เอา โอ้ย เซ็งตรงกระสุนนี่แหละยิงแม่งเลย โอเค ยิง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 จะเอาไงเอาไงเอ๊ะ ที่บ้านไม่มีที่ยิง ปืนหรือไง ไม่ตายด้วยนะ เจอปืนหนักขนาดนี้ไม่ตาย
Hawk one, first tower destroyed.
โอเค
Copy that.
ข้างล่าง นี้
Proceed to next tower.
มีปะ ไม่มีนะครับ โอเคตรงนี้
Nearing the second tower, Carter.
ถังลงรถนี่ยิงก่อนเลยไอ้บ้า
Eliminated.
โอเค ยิงยิงเราถังระเบิดถังระเบิด ถังระเบิดมีส่งลูกไฟนี่ ไม่ต้องชงไม่ต้องใช้ ถล่มแม่งให้หมด โอเค ต้องยิงผ่อนๆบ้างนะครับเดี๋ยวกระสุนมันจะหมดแล้วเราแบบมันจะรีโหลดไม่ทันเนี่ยเวลาเราโดนยิง ใครมันยิงวะฮะ ยิงนักหนาจัง
Second tower destroyed.
ที่บ้านไม่มีที่เล่นไงครับไม่มีที่ยิงปืนหรือไง
Third tower.
โอเคเอาไปดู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  โหนกนี่บินว่อนเลยท้องฟ้านี่แบบสุดยอดกราฟิกใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้อยู่ เฮ้ยเข้าสู่ cutscene กูบอกนะกระโดดลงอ่ะเอ้ยเออ เออเออ เอ้ยวิสัยไม่อย่า เอออ้าว นี่มันเออแบบว่าวันตกแล้วอะไรไม่รู้ this down moving อะไรไม่รู้ครับ
Hang on, Carter. We're almost there. We're pinned! Can't reach Carter's position!
เออ
They're fucking swarming us! We need support!
รีบมารีบมาช่วยคุ้มกันพวกเราที่ อะไรวะเนี่ย walking รีบขึ้นรีบรีบหนีออกมาจากที่นั่นเร็วอะไรวะไม่รู้ครับโหยิงนี่แบบยิงไม่เกรงใจมันเกรงใจเลยอ้าว จบ mission แล้วเหรอเออ เก้านาทีเองอ่ะเอาเอาครับแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะลงทีละคลิปแล้วกัน <laughs> ทีละ part แล้วกันนะครับเย้ขอบคุณที่รับชมครับเย้บ๊ายบาย